องรอบทิศคิดทันข่าว โดยดีเจฟาสิริพรวิไลรักษ์และทีมข่าวนำเสนอ variety ข่าวสารเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรม ติดตามมองรอบทิศคิดทันข่าวทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ที่นี่ FM 97 เวลา 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา
คุณกำลังฟังรายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ
ค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ และก็คุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Variety Art กับโยโยธกาจินโลบลค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันอังคารนะคะ ซึ่งเราวางเอาไว้นะคะว่าจะเป็นวันของศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยค่ะ ซึ่งวันนี้นี่ถือว่าเป็นวันสำคัญอย่างยิ่งเลยค่ะ ตอนนี้นี่ วันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราจะมี สัมภาษณ์นะคะ ท่านประสพ เรียงเงินนะคะ ซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยค่ะ แต่ตอนนี้นี่ ติดขัดเล็กน้อยนะคะ ทางเทคนิคนะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตเป็น ส่งให้ท่านนะคะ เป็นโฟนอินดูนะคะว่าได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าสำคัญมากๆเลยค่ะ เพราะวันนี้เนี่ย ต้องถือว่าท่านเองเนี่ยเป็นผู้ที่ดูแลนะคะ ทางด้านศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยของจริงเลยค่ะนะคะ โดยวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยถึงในเรื่องของทั้งทางด้านความรู้ศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยเนี่ยมีสาขาอะไรบ้างหลายๆท่านคงจะไม่ทราบสิคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยเนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่ในเรื่องราวของศิลปะอย่างเดียวนะคะ ยังรวมถึงสาขาต่างๆด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของศิลปะการแสดงวรรณศิลป์ทัศนศิลป์นะคะ ศิลปะการออกแบบเรียกว่ามากมายเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะตอนนี้พยายามจะติดต่อท่านอยู่นะคะ ก็เกิดความผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าดูไม่ได้ก็จะใช้เป็นโฟนอินแทนนะคะ จริงๆแล้วนะคะ เรื่องราวถ้าเกิดว่าในช่วงนี้เนี่ยที่เราเห็นนะคะเราก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ในเรื่องราวของศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยเนี่ยสามารถที่จะช่วยเหลือได้ในเรื่องราวเกี่ยวกับ เศรษฐกิจด้วย เอางี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวโยจะขออนุญาตนะคะ โทรหาท่านก่อนนะคะ รอสักครู่นะคะ โอ้อันนี้เราบอกว่าสดจริงๆนะคะ จะบอกว่านะคะจริงๆแล้วเนี่ยทางด้านศิลปะงานที่เพิ่งจะผ่านไปในส่วนของศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยนะคะ ก็คือเรื่องราวของงาน Thailand Biennale Chiang Rai นะคะ ซึ่งเป็น เทศกาลศิลปะที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะนะคะ เดี๋ยวโยจะขออนุญาตนะคะโฟนอินกับท่านนะคะ สวัสดีค่ะท่านขอโทษขออภัยค่ะ <laughs>
ทุกอย่างเป็นไม่ได้
โอ้ วันนี้นี่ยังไงต้องขอรบกวนท่านมากๆเลยนะคะสำหรับการจะพูดคุยคือว่าหลายๆคนเชื่อว่าคงจะสงสัยนะคะว่างานทางด้านศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะท่าน
ก็สวัสดีคุณโยและก็สวัสดีผู้ฟังทุกท่านนะครับคงผู้ชมไม่ได้ละไม่เห็นหน้าก็เป็นคนอีกอย่างเดียว
ค่ะ
เจ้าขออภัยไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับระบบซูมนะครับ
ค่ะ
ของผมเองไม่ได้เกี่ยวกับของคุณโยนะครับ ก็ จากหนึ่งก็อยากจะเรียนว่า สำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยอาจจะเป็นชื่อที่ไม่คุ้นหูผู้ชมหรือว่าผู้ฟังเท่าไหร่นักสำหรับท่านที่
ค่ะ
ไม่ได้เกี่ยวเป็นแฟนรายการที่ติดตามเรื่องนี้โดยตรงนะครับ
ค่ะ
โดยปกติแล้วศิลปะร่วมสมัยถ้าอธิบายง่ายๆคือศิลปะที่เกิดขึ้นในยุคปัจจุบันนะครับที่ยังดำรงอยู่มีการใช้การสร้างสรรค์ไม่ว่าจะเป็นของดั้งเดิมที่พัฒนาขึ้นมาสร้างสรรค์ขึ้นมาก็ได้นะครับอันก็เราเรียกเป็นศิลปะร่วมสมัยที่เกิดขึ้นในยุคปัจจุบัน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง ขออนุญาต ขยายความกันนิดนึงนะครับเพื่อความเข้าใจของท่านผู้ชมที่อาจจะไม่มี พื้นฐานในด้านศิลปะนะครับ
ค่ะ
ศิลปะร่วมสมัยถือว่าเหมือนศิลปะทั่วไปที่แบ่งเป็นสองสาขานะครับสาขาใหญ่สองประเภทอันแรกคือเขาเรียกว่าเป็นจิตศิลป์ คือศิลปะที่มุ่งเน้นเรื่องของความสวยงามหรือความงามความพึงพอใจไม่ได้เน้นเรื่องประโยชน์ใช้สอย เช่นเรื่องของทางด้านศิลป์ศิลปะการแสดงดนตรีวรรณศิลป์อะไรประมาณนี้ก็คือเป็นกลุ่มแรกนะครับส่วนกลุ่มที่สองเป็นประยุกต์ศิลป์คือเป็นเรื่องของศิลปะที่มุ่งเน้นเรื่องประโยชน์ใช้สอย
ค่ะ
เช่นสถาปัตยกรรมพวกการออกแบบภาพยนตร์เครื่องแต่งกายหรือว่า เรื่องการศิลป์หรือว่าการเรื่องทัศนศิลป์ลักษณะนี้ก็คือกลุ่มสองนะครับ ทีนี้ถามว่าเกี่ยวข้องยังไงกับชีวิตประจำวันพอผมอธิบายก็จะเห็นภาพไปใช่ไหมครับว่าจริงๆแม้แต่การออกแบบบ้านการเล่นดนตรีการแสดงทั้งหมดมันคือเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราหมดเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งเรียกว่านะคะแต่ละสาขาก็ล้วนแล้วแต่สำคัญทั้งสิ้นเลยนะคะท่านและมากกว่านั้นคืออยู่รายรอบตัวเราทั้งนั้นเลย คราวนี้ว่าอย่างเรื่องเราถ้าหากว่ามองและสาขาต่างๆเนี่ยมีการสอดคล้องกับนโยบายทางด้านเศรษฐกิจสร้างสรรค์อย่างไรคะ
ใช่ครับ ครับ ศิลปะสร้างสรรค์ ศิลปะร่วมสมัยคือต้นทุน
ค่ะ
ที่สำคัญในการที่พัฒนาให้เกิดเศรษฐกิจสร้างสรรค์
ค่ะ
เพราะความจริงแล้วศิลปะถ้าบวกกับเทคโนโลยีบวกกับนวัตกรรมและก็บวกกับการออกแบบต่างๆมันจะกลายเป็นสินค้ากลายเป็นบริการกลายเป็นผลิตภัณฑ์นะครับบางอย่างด้วยตัวของเขาเองเขาสามารถที่จะสร้างเงินสร้างรายได้สร้างอาชีพได้อยู่แล้วเช่น
ค่ะ ค่ะ
คนที่เป็นนัก ศิลปะการแสดงที่มีการแสดงหรือนักดนตรีหรือนักเขียน ประมาณนี้ก็ตัวเขาเองก็สามารถสร้างสรรค์งานที่เป็นประโยชน์เชิงเศรษฐกิจได้ฉะนั้นโดยตัวของศิลปะร่วมสมัยคือต้นทุนและเป็นตัวของสินค้าเองที่หรือบริการที่กลายเป็นสินค้า
ค่ะ อื
เป็นกลายเป็นสินค้าสร้างสรรค์ที่สร้างอาชีพสร้างรายได้ได้แล้วเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจสร้างสรรค์แน่นอนนะครับ
ค่ะ ค่ะ คราวนี้ว่าอันนี้ที่เห็นชัดๆเลยเนี่ยค่ะที่เพิ่งจะจบไปคือการจัดงาน Thailand Biennale Chiang Rai 2023 เป็นอย่างไรบ้างคะท่านระหว่างการจัดงานและก็กระแสตอบรับของการจัดงานค่ะ
ต้องยอมรับว่าการจัดการแห่งนี้นะครับเพราะว่า
ค่ะ
เดิมเราก็ บอกว่าเราจัดมาแล้ว2 ครั้งที่กระบี่ที่โคราชแต่ว่าเป็นการจัดงานครั้งแรกและจัดงานภายใต้โควิดแต่ครั้งนี้เป็นการจัดงานภายใต้สภาวะปกตินะครับซึ่งรูปแบบการจัดงานเองก็เราจัดกันที่เชียงรายนะครับโดยมีแกนนำสำคัญซึ่งเรารู้จักกันดีนะครับคือท่านอาจารย์เฉลิมชัยโกศิทัศน์
ค่ะ ค่ะ ค่ะท่าน
แล้วก็สมาคมขัวศิลปะก็เป็นแกนนำในภาคศิลปินหรือว่าภาคคนทำงานศิลปะ
ค่ะ
นอกจากนั้นทีมจังหวัดเชียงรายท่านผู้ว่าและก็เครือข่ายภาครัฐที่ช่วยกันจัดงานร่วมกับทางกระทรวงวัฒนธรรมโดยท่านตรีและก็ว่าทีมงานของ ส่วนกลางไม่ว่าศิลปะร่วมสมัยหรือว่ากระทรวงหน่วยงานต่างๆก็ร่วมกันจัดงานมี3รูปแบบของกิจกรรมที่จัดนะครับ
ค่ะ
อันแรกเราเชิญศิลปินทั้งหมด60 ท่านนะครับ
อืมค่ะ
จาก 21 ประเทศในจำนวนนี้มีไทยแค่22 คนอีก 38 คนเป็นศิลปินต่างชาติที่มีชื่อเสียงจัดทั้งหมด 17 แห่ง
ค่ะ
ในเขต3อำเภอคือเมืองนะครับแม่ลาวและก็เชียงแสนนะครับ
ค่ะ
ปรากฏว่ามีคนสนใจจำนวนมากนะครับคนที่เข้าไปดูพื้นที่คือ7 ล้านคนนะครับที่มาดูสถานที่จริงนะครับนอกจากนั้นมีการดูผ่านออนไลน์รวมแล้วคนที่ดูเฉพาะกิจกรรมหลักเนี่ยครับ
อืม
ทั้งออนไลน์และ ในออนไลน์ที่ในพื้นที่ประมาณ
ค่ะ
20 กว่าล้านคนที่การที่เข้าถึงงานศิลปะที่เป็นเรื่องการแสดงของศิลปินนะครับ
ค่ะ
ส่วนที่สองเรามีส่วนที่เรียกว่าศาลาแสดงงานว่าพาวิเลียนทั้งหมด
ค่ะ
13 แห่งด้วยกันทั้งของไทยและของต่างประเทศคนไปดูในพื้นที่อย่างเดียว40,000 กว่าคนด้วยกัน
ค่ะ
และที่สำคัญอีกอันหนึ่งเขาได้กิจกรรมคู่กันนะครับคือจัดกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นดนตรีศิลปะการแสดงภาพยนตร์เสวนาหรือกิจกรรมรูปแบบอื่นๆที่จัดขึ้นประมาณ180
ค่ะ
กิจกรรมในการผลิตคนเข้าชมพื้นที่2 ล้านคนนะครับ
ค่ะ
เห็นว่าคนเข้าชม มีจำนวนเป็นจำนวนมากนะครับนี่ในแง่ของคนชมนะครับ
ค่ะ
ส่วนที่สองนะครับไทยแลนด์เรื่องนี้ก่อให้เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจก่อให้คนเดินทางมาท่องเที่ยว
ค่ะ
มาชมงานศิลปะนะครับทั้งคนไทยและชาวต่างชาตินะครับ 60% ประมาณเป็นคนไทย 40% เป็นคนต่างชาติมาดูนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ถามว่าเมื่อมาแล้วก่อให้เกิดอะไรบ้างอันแรกก็คือว่าคนมาจะต้องจับจ่ายใช้สอยนะครับเรามีสำนักงานเสียงที่จังหวัดเชียงรายครับจังหวัดการท่องเที่ยวจังหวัดเชียงรายก็เลยให้เราว่า
ค่ะ
ช่วงการจัดงานตั้งแต่ก่อน ช่วงการเตรียมงาน เดือนพฤศจิกายนถึงเดือน
ค่ะ
10 เมษายนครับจนจัดงานแล้วเสร็จนะครับมูลค่าเงินเวียนในพื้นที่เชียงรายพะเยาแพร่น่านประมาณ 24,000 ล้านบาท
ค่ะ
นะครับถือว่าจำนวนมาก แล้วก็เมื่อเปรียบเทียบในช่วงเดียวกันนะครับ นักท่องเที่ยวที่มาเชียงรายนะครับเพิ่มขึ้นประมาณ 8% นะครับ
อืมค่ะท่าน
แล้วก็ก่อให้เกิดการจ้างงาน ถ้าอยู่ในระบบประกันสังคมประมาณ800 กว่าอัตราแต่ถ้ารวมระบบนอกประกันสังคมก็ประมาณ
ค่ะ
8,000 อัตราด้วยกันที่มีการจ้างงานเกิดขึ้นเดียวนะครับ
ค่ะ
ชุมชนได้รับประโยชน์ 560 ชุมชนแล้วก็มีสถาบันการศึกษาที่มาศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนทั้งหมด500 กว่าแห่ง อันนี้คือผลที่เกิดขึ้นจากการจัดงานทั้งมิติเศรษฐกิจและสังคม
ค่ะ
และที่สำคัญนะครับเชียงรายเมืองศิลปะได้รับการ ยอมรับให้เป็นจุดหมายหรือจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวทั่วโลกที่จะเดินทางมาเที่ยวงานไทยแลนด์ไทยแลนด์ก็คือผลประกอบที่เกิดขึ้นจากการ นะครับ
ค่ะ โอ้โหท่านคะ
นั่นคือซอฟต์พาวเวอร์นะครับที่จะได้มาครับ
ฟังแล้วก็รู้สึกปลึก ใช่ค่ะเพราะว่าฟังแล้วนี่ก็ทำให้รู้สึกว่าในฐานะของคนไทยนะคะก็ใจพองโตมากๆเลยค่ะแต่เดี๋ยวในช่วงหน้านะคะท่านเดี๋ยวจะขออนุญาตพักเบรกสักแป๊บหนึ่งนะคะช่วงหน้าจะขอพูดกันต่อคุยกันต่อนะคะสำหรับครั้งต่อไปเพราะครั้งนี้นี่ตื่นเต้นยิ่งใหญ่จริงๆและครั้งต่อไปจะเป็นที่ไหนนะคะคุณผู้ฟังก็ต้องติดตามนะคะอีกสักครู่หนึ่งค่ะ
รายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ
2 ชั่วโมงเต็มกับเก็บข่าวมาเล่า โดยสิรินรัตน์จันทมาศและวรรณกิจตันติฉันทวงศ์พร้อมกับทีมข่าวภาคสนาม ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 11 นาฬิการอบรู้ข่าวลึกทันทุกสถานการณ์ กับประเด็นข่าวธุรกิจไทยและเศรษฐกิจโลก ที่เราย่อมาไว้ที่นี่ FM 97 Quality News Station
รายการมองรอบทิศคิดทันข่าวโดยดีเจฟ้าสิริพรวิไลรักษ์และทีมข่าวนำเสนอ variety ข่าวสารเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมติดตามมองรอบทิศคิดทันข่าวทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ที่นี่ FM 97 เวลา 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา
คุณกำลัง
2 ชั่วโมงเต็มกับเก็บข่าวมาเล่า โดยสิรินรัตน์จันทมาศและวรรณกิจตันติฉันทวงศ์พร้อมกับทีมข่าวภาคสนาม ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 11 นาฬิการอบรู้ข่าวลึกทันทุกสถานการณ์ กับประเด็นข่าวธุรกิจไทยและเศรษฐกิจโลก ที่เราย่อมาไว้ที่นี่ FM 97 Quality News Station
คุณกำลังฟังรายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ
ค่ะขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Variety Art นะคะกับโยทะกาจุลโลบลค่ะ รู้สึกว่าตอนนี้นะคะทางท่านประสพ เรียงเงินนะคะท่านผู้อำนวยการสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยได้เข้ามาอยู่ในสายของเราแล้วใช่ไหมคะท่าน
สวัสดีครับสวัสดีช่วงที่สองนะครับครับผมเสียงชัดเจนขึ้นใช่ไหมครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เสียงชัดเจนขึ้นค่ะต้องขออภัย
เห็น FC บอกว่าเสียงไม่ค่อยชัดครับที่ในช่วงที่แล้วครับเชิญครับคุณโย
ค่ะ ก็
ไอ้คุณโยก็ไปดูที่เชียงรายด้วยใช่ไหมครับ
ขออนุญาตขลุกขลักไปหน่อย
ฮัลโหลเชิญครับ
ค่ะ ค่ะท่านคะเมื่อช่วงที่แล้วเราค้างกันเอาไว้นะคะว่าเราปิดไปเรียบร้อยแล้วสำหรับ Thailand Biennale Chiang Rai ที่ยิ่งใหญ่จริงๆนะคะในครั้งต่อไปที่กำลังจะจัดนี้ล่ะค่ะ
ครั้งต่อไปนี้จะจัดที่ภูเก็ตนะครับภูเก็ตรับ้เป็นเจ้าภาพก็มีการส่งมอบธงไปแล้วเมื่อวันที่
โอ ว้าว ค่ะ
27 เมษายนที่ผ่านมาท่านผู้ว่าและคณะก็ไปรับธงมาจากจังหวัดเชียงรายเรียบร้อยแล้วครับมีการเตรียมงานที่จัดงานเป็นอย่างดีครับ
ค่ะ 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 ก็เรียกว่านะคะเห็นว่า ภูเก็ตมากัน300กว่าคนในวันงานถูกไหมคะที่มารับธงอะค่ะ
ถูกต้องครับจริงๆแล้วก็อยากไปมากกว่านั้นแต่ว่า
ค่ะ
มันลำบากเรื่องการเดินทางก็เลยไป
ค่ะ
ประมาณสักหลายคันรถนะครับประมาณสักเกือบ300คนที่ไปนะครับทีนี้
ค่ะ ค่ะ
ของภูเก็ตนั้นนะครับก็จริงๆแล้วมีการ ประกาศให้จังหวัดต่างๆเสนอเป็นเจ้าภาพแต่สุดท้ายกรรมการก็เลือกภูเก็ตเนื่องจากว่าเป็นจังหวัดที่มีความพร้อมในการจัดงานนานาชาติและก็เป็นจังหวัดที่มีชื่อเสียงแล้วก็เชื่อว่าภูเก็ตน่าจะสามารถดำเนินการได้ไม่น้อยกว่าเชียงรายอันนี้อาจารย์เฉลิมไทยเองก็ฝากความหวังไว้กับภูเก็ตเหมือนกันว่า
ค่ะ ค่ะ
งานบินาเล่ที่เชียงรายได้รับการยอมรับค่อนข้างมากแล้วก็เมื่อภูเก็ตมารับช่วงต่อก็น่าจะต่องานกันได้อย่างดีแล้วก็สร้างชื่อเสียงด้านการจัดงานศิลปะนานาชาติให้กับประเทศไทยได้อย่างต่อเนื่องครับ
ค่ะ ค่ะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่หลายๆคนลุ้นแต่ท่านคะเห็นว่านอกจากนี้แล้วเนี่ย ยังมีอีกโครงการหนึ่งชนช้างค่ะท่านอันนี้นี่ตื่นเต้นอีกเหมือนกันอยากจะให้ท่านพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับโครงการชนช้างหน่อยได้ไหมคะท่าน
ครับ ชนช้างกราฟิกหรือที่โครงการชื่อเป็นทางการก็คือเป็นโครงการพัฒนาศักยภาพนักออกแบบรุ่นใหม่นะครับโครงการนี้ทำมาต่อเนื่อง
ค่ะ ค่ะ
เข้าปีที่9แล้วนะครับ ก็
ค่ะ
วิธีการก็คือว่าสำนักงานศิลปะร่วมสมัยร่วมกับคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านศิลปะจะประกาศรับสมัคร
ค่ะ
นักศึกษามหาวิทยาลัยนะครับที่จัดการเรียนการสอนด้านศิลปะนะครับแล้วก็มาคัดเลือก
อืมค่ะ ค่ะ
ให้น้องๆนะครับรวมตัวกันเป็นทีมตอนนี้เราคัดไปแล้วนะครับเหลืออยู่5ทีมด้วยกัน น้องๆที่เรียนเรื่องการออกแบบเนี่ยครับน้องจะต้องลงไปศึกษาข้อมูลชุมชนนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
ชุมชนที่ในจังหวัดน่านปีนี้ทำที่น่านนะครับ ก็มีการคัดเลือกมาทั้งหมด5ทีมนะครับตอนนี้ทีมที่รับการคัดเลือกก็มาจากมหาลัยศรีปทุมนะครับมาจากมหาลัยศิลปากรจากมหาลัยแม่โจ้
ค่ะ ค่ะ
จากมหาลัยอัสสัมชัญและก็จากราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาทั้ง5ทีมเนี่ยครับ
ค่ะ
มีการอบรมเบื้องต้นและโดยทีมอาจารย์จาก ทีมงานผู้ทรงคุณวุฒิของเรานะครับอาจารย์
ค่ะ
ดูสิจำชื่ออาจารย์ไพโรจน์และคณะนะครับได้อบรมเรื่องของการทำงานกับชุมชนการออกแบบอะไรต่างๆน้องๆเหล่านี้นะครับจะลงมาในพื้นที่ชุมชนทั้ง5ชุมชนนี้ไปศึกษาข้อมูลชุมชนว่ามีของดีอะไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์วัฒนธรรมหรือว่าเอกลักษณ์อัตลักษณ์ต่างๆของชุมชนเพื่อไปช่วยชุมชนในการที่จะออกแบบสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ชุมชนเพื่อทำให้ชุมชนเหล่านั้นสามารถเป็นชุมชนที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวได้ขายสินค้าหรือว่าทำบริการที่ดีได้นะครับนั่นคือ
ค่ะ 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 ค่ะ
แนวทางที่เราทำนะครับ
ค่ะจะสังเกตได้ว่าท่านจะให้ความสำคัญในเรื่องราวที่ให้ในเรื่องราวของการที่จะนำในส่วนของศิลปะทั้ง9สาขาเนี่ยนะคะมาช่วยในการพัฒนาเศรษฐกิจตรงนี้นี่ถือว่าอย่างในเรื่องราวเกี่ยวกับทางด้านของวรรณศิลป์ล่ะคะท่าน
ในส่วนของอันนี้ ข้ามไปอีกเรื่องหนึ่งเลยใช่ไหมครับ
อ่ะค่ะ
ขอต่อนิดหนึ่งนะครับชุมชน
ค่ะได้ได้ค่ะได้ค่ะ
ชนชั้นกราฟิกเนี่ยครับเมื่อน้องๆออกแบบเสร็จแล้วนะครับอาจารย์ก็จะมีการให้น้องมาแสดงแล้วก็คัดเลือกเพื่อให้รางวัลว่าใครได้ดีทางออกแบบได้ดีช่วยเหลือชุมชนได้ดีแล้วก็อัดเทปไปเป็นรายการชนชั้นกราฟิกเผยแพร่ผ่านออนไลน์ต่อไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนงานวรรณศิลป์ที่ทำนะครับจริงๆแล้วเนี่ย สำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยเองก็รับผิดชอบเรื่องของการดำเนินงานเช่น ครั้งที่แล้วเราเชิญนักเขียนมานะครับรับสมัครนักเขียนแล้วก็ไปอบรมเรื่องการเขียนนะครับโดย
ค่ะ ค่ะ
ให้นักเขียนไปศึกษาข้อมูลดูการศึกษาดูงาน Thailand Biennale แล้วก็เอาเรื่องของ Thailand Biennale มาเขียนผ่านสื่ออันนี้ก็ทำไปแล้วครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ที่จะทำใหม่อีกครั้งหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการทำร่วมกับทาง OKMD นะครับเป็นการอบรมนักเขียนในยุค
ค่ะ
AI นะครับเราก็มองว่าปัจจุบันเนี่ยมันเริ่มมีการใช้
ค่ะ
AI ในการเขียนงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนวนิยายเรื่องสั้นสารคดีแล้วแต่เรามองว่าจริงๆแล้วท้ายที่สุดแล้วมันก็สู้คนเขียนไม่ได้ฉะนั้นเราก็เลยเปิดรับสมัครให้นักเขียนนะครับมาสมัครเข้าค่ายกันกับนักเขียนมืออาชีพของเรานะครับแล้วก็พัฒนาการเขียนแล้วก็เผยแพร่ไปเรื่อยๆนะครับเชื่อว่าการส่งเสริมงานวรรณศิลป์เนี่ยจะทำให้เราสามารถที่จะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ใช้ต้นทุนของ บุคลากรที่มีความสามารถการเขียนบวกกับเรื่องราวด้านศิลปะด้านวัฒนธรรมของไทยและก็การสร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่เพื่อเผยแพร่ให้เป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ได้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีการทำต่อเนื่องอีกหลายอย่างนะครับเช่น
ค่ะ ค่ะ
เรากำลังจะของงบกลางเพื่อที่จะแปลงานวรรณกรรมของไทยนะครับเป็นภาษาต่างประเทศเพื่อเผยแพร่ไปยังต่างประเทศด้วยครับ
ค่ะก็เรียกว่านะคะทั้งหมดใน9สาขาดูแล้วแบบ งานที่ท่านวางไว้ยาวเหยียดเลยนะคะมีงานไหนอีกคะกิจกรรมไหนที่ช่วงนี้นี่ถ้าเกิดไม่ไปไม่ได้ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ
อันแรกเลยนะครับ ถ้าใครอยู่กรุงเทพนะครับช่วงนี้นิทรรศการที่หอศิลป์ราชดำเนินเชิญไปชมนะครับมี3นิทรรศการสำคัญที่ท่านเนี่ยสามารถที่ไปดูได้นะครับ
ค่ะ
อันที่2ก็คือว่า
ค่ะ
เรากำลังอยู่ระหว่างการรับสมัครศิลปินร่วมสมัยดีเด่นที่เราเรียกว่าศิลปินศิลปาธร
ค่ะ
เปิดรับสมัครถึงวันที่9นี้เท่านั้นนะครับสมัครด้วยตัวเองก็ได้หรือว่า
ค่ะ
หน่วยงานต่างๆเสนอชื่อศิลปินที่จะให้เป็นศิลปินศิลปาธรก็ได้นะครับ
ค่ะ
อายุ 30-55 ปีนะครับ
อือฮึ
ดูรายละเอียดในเว็บไซต์หรือในเพจของสำนักงานศิลปะความร่วมสมัยได้นะครับต่อไปอีกอันหนึ่งที่กำลังดำเนินการคือเราส่งเสริมการออกแบบผ้าไทยร่วมสมัยที่สามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันจริงๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งตรงนี้นี่คือสำคัญมากๆเลยถ้าที่ท่านพูดมาทั้งหมดนี่ล้วนแล้วแต่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ทั้งนั้นเลยนะคะท่าน
ครับอยู่ใน 11 อุตสาหกรรมหลักเลยนะครับที่สำนักงานศิลปวัฒนธรรมสมัยร่วมดำเนินการอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังจะมีเรื่องที่ท่านเมื่อสักครู่พูดถึงเรื่องก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับศิลปะการออกแบบถูกไหมคะยังจะมีสถาปัตยกรรมมีดนตรีและภาพยนตร์และสื่อเคลื่อนไหวอีกนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งในยุคของท่านเห็นว่าท่านจะให้ความสนใจและใส่ใจในเรื่องราวเกี่ยวกับสื่อออนไลน์มากๆเลยเผยแพร่ได้ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆสำหรับสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยค่ะ
ก็ยุคนี้ครับออนไลน์เป็นหลักนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องปรับวิธีการสื่อสารเรื่องของการตลาดเรื่องของการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้เน้นอยู่ในออนไลน์เพราะว่าเราเชื่อว่า
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะ ผมเรียกว่าคนรุ่นใหม่นะคนรุ่นใหม่ไม่เกี่ยวกับอายุนะครับคนที่ใช้เทคโนโลยีใช้การสื่อสารผ่านโซเชียลเป็นหลักเนี่ยเขาจะสนใจเรื่องราวเหล่านี้มากๆแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สามารถที่จะแชร์ต่อกันได้ง่ายเข้าถึงได้ง่ายตลอด 24 ชั่วโมงไม่มีข้อจำกัดฉะนั้นเราจำเป็นต้องปรับเรื่องนี้ให้มากขึ้นนะครับโดยเฉพาะภาครัฐของเราก็ต้องมาปรับเรื่องของการสื่อสารการประชาสัมพันธ์และก็งานการตลาดผ่านสื่อออนไลน์เพิ่มขึ้นนะครับก็ขอบคุณคุณโยและก็สื่อทุกสาขานะครับที่เอาคอนเทนต์ด้านศิลปะร่วมสมัยไปเผยแพร่เป็นอย่างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อช่องใดๆก็ตามหรือว่าหน่วยงานใดๆก็ตามก็ขอบคุณจริงครับที่ช่วยกันเผยแพร่ครับ
ค่ะ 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 ค่ะแต่มากไปกว่านั้นเนี่ยค่ะเราก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนพี่ๆสื่อมวลชนนะคะเราก็จะเห็นท่านเดินทางบ่อยมากนะคะไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปในส่วนของบินาเล่เองนะคะก็จะลงพื้นที่เองด้วยซึ่งตรงนี้เนี่ยตัวสื่อเองก็ประทับใจมากๆค่ะท่าน แล้วก็คิดว่าทุกคนก็ยินดีที่จะให้การสนับสนุนนะคะ คราวนี้นี่หลายคนอันนี้ไม่ทราบว่าจะพูดได้หรือเปล่านะคะหลายคนถามนิดนึงค่ะว่าเอ๊ะในการคัดเลือกในครั้งต่อไปเนี่ยค่ะของ
ขอบคุณเช่นกันครับ
Thailand Biennale เนี่ยค่ะจริงๆแล้วเนี่ยที่คัดเลือกมานี่มีหลักเกณฑ์ในการคัดเลือกยังไงบ้างคะท่าน
หมายถึงจังหวัดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
จังหวัดเจ้าภาพนะครับจริงๆแล้วเรามีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิโดยมี
ค่ะ
จาก จากภาคของนักวิชาการด้านศิลปะร่วมสมัยศิลปินแห่งชาติด้านหน่วยงานด้านการท่องเที่ยวหน่วยงานด้านการส่งเสริมเศรษฐกิจและก็
ค่ะ ค่ะ
หน่วยงานด้านการท่องรู้สึกเป็นด้านการท่องเที่ยวด้วยนะครับก็มากำหนดหลักเกณฑ์ว่า
ค่ะ
ดูตั้งแต่เรื่องของความพร้อมของจังหวัดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน่วยงานรัฐหน่วยงานเอกชนภาคศิลปิน
ค่ะ
ข้อมูลต่างๆประสบการณ์ในการจัดงานระดับนานาชาติหรือแม้แต่เรื่องของการคมนาคมขนส่งเรื่องของ
ค่ะ
เรียกว่าอะไรเรื่องของ นอกจากนี้แล้วครับในเรื่อง ของการเขาเรียกว่า กับความสนใจที่จะนำศิลปะในการพัฒนาเมืองมีทั้งหมด
ค่ะ
7-8 ข้อหลักนะครับอันนี้คือหัวข้อหลักๆนะครับรวมทั้งสถานที่ด้วยนะครับเกณฑ์ทั้งหมดเราพัฒนาเกณฑ์ร่วมกับของเราเองกับของทีเซปก็มาร่วมกันพัฒนาหลักเกณฑ์แล้วก็เอาเกณฑ์เหล่านั้นไปจับจังหวัดต่างๆเพื่อประเมินนะครับผมจำเกณฑ์ทั้งหมดไม่ได้นะครับ
โอ้โหค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
โดยหลักเราจะมี3ส่วนด้วยกันคือเรื่องของสถานที่เรื่องของผู้คนและเรื่องของกระบวนการ3ด้านนี้เราเรียกว่า
ค่ะ
3P ในการที่จะเลือกหลักเกณฑ์ในการประเมินนะครับแล้วก็การประเมินจริงจังครับจังหวัดที่ส่งมาเปิดโอกาสให้ส่งทั้ง
ค่ะ
paper และก็มา defend ด้วยครับ
ค่ะก็นะคะขอเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการส่งกำลังใจนะคะให้หน่วยงานดีๆนะคะอย่างสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับท่านด้วยนะคะที่สร้างสรรค์งานแล้วก็ดูแลพวกเรามาอย่างดีต้องบอกว่าถ้าบอกพวกเราเพราะว่าโยก็เป็นหนึ่งในจิตรกรเนี่ยนะคะก็เป็นหนึ่งในวงการศิลปะ
ขอบคุณมากเลยครับ ครับ ก็เก่งมากนะครับวาดรูปได้ด้วยแสดงงานได้ด้วยนะได้ไปดูงาน
ที่อยู่ในการดูแล นะคะ
ยังไม่จบใช่ไหมจัดที่ดูวอลอยู่ที่
ยังค่ะยังค่ะ
เชียง งั้น
ยังแสดงต่อค่ะ
ไม่โฆษณาให้คนไปดูงานของคุณโยเหรอ
ค่ะก็ อยากจะประชาสัมพันธ์เหมือนกันว่าอยากจะให้ไปดูก็ที่บอกค่ะว่าจริง
ครับใครไปเชียงรายไปดูที่ดูวอลนะครับคุณโยจัดนิทรรศการอยู่ที่นั่นแล้วก็ที่สำคัญอย่าดูเฉยๆนะอุดหนุนงานของคุณโยด้วยแล้วกันนะครับ
ๆโอ้โห
ผมอยากให้คนที่อยู่ในวงการศิลปะนะครับนอกจากชมงานแล้วกรุณาเป็นผู้เสพงานและเป็นผู้ที่จะบริโภคงานด้วยจะได้ส่งเสริมให้ศิลปินมีอาชีพมีรายได้และมีกำลังใจที่ทำงานต่อนะครับงานศิลปะมันจะอยู่ได้ไม่ใช่แค่ผู้สร้างสรรค์แต่ผู้เสพและผู้ที่จะ
ขอบพระคุณท่านมากๆเลยค่ะ ค่ะ
collect งานต่างๆหรือให้การสนับสนุนศิลปินสำคัญที่สุดครับต้องช่วยกันครับ
ค่ะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะท่านต้องบอกเลยว่าเนี่ยแหละค่ะคือหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมนะคะหน่วยงานรัฐเป็นยังไงบ้างดูแลด้านนี้เป็นยังไงบ้างคราวนี้คงได้เห็นแล้วนะคะว่างานเยอะมากๆโดยเฉพาะสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยค่ะก็เป็นกำลังใจเหมือนเดิมนะคะท่านแต่สำหรับคุณผู้ชมคะในวันพรุ่งนี้นะคะเป็นวันของบันเทิงค่ะห้ามพลาดเด็ดขาดกับวันพุธนะคะเพราะว่าจะได้พบกับประเดชฟรีแมนคุณบอยนะคะซึ่งจะมาคุยถึงเรื่องราวของแฟชั่นยุค
ครับ
90 ค่ะท่านอยู่ในท่านเมย์นั้นดูน่าสนใจไหมคะเพราะว่าเราจะมาคุยถึงยุค
ใช่
90 ในเรื่องของแฟชั่นกันค่ะในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ครับ ครับผม ครับครับ
ค่ะถ้ายังไงก็ต้องขอขอบคุณท่านอีกรอบหนึ่งนะคะแล้วก็นะคะอย่าลืมนะคะแฟนรายการทุกท่านสามารถที่จะติดตามรายการ
ดีมากเลยครับ ขอบคุณเช่นกันนะครับ
Variety Art ได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 19:30 น.ถึง 20 น.ค่ะวันนี้นะคะโยและทุกท่านคงจะต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
รายการ Variety Art ครบเครื่องเรื่องศิลปะ
สถานีข่าวคุณภาพ Quality News Station 97 FM
วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข รายการมองรอบทิศคิดทันข่าวโดยดีเจฟ้าสิริพรวิไลรักษ์และทีมข่าวนำเสนอ variety ข่าวสารเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมติดตามมองรอบทิศคิดทันข่าวทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ที่นี่ FM 97 เวลา 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา
2 ชั่วโมงเต็มกับเก็บข่าวมาเล่าโดยสิรินรัตน์จันทมาศและวรรณกิจตันติฉันทวงศ์พร้อมกับทีมข่าวภาคสนามตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 11 นาฬิการอบรู้ข่าวลึกทันทุกสถานการณ์กับประเด็นข่าวธุรกิจไทยและเศรษฐกิจโลกที่เราย่อมาไว้ที่นี่ FM 97 Quality News Station
สวัสดีครับ ผมหมอสุดชายปัญญารชุนครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเพ็ญศิริปัญญารชุนค่ะ
มาติดตามเคล็ดลับการดูแลสุขภาพผู้สูงวัย วิธีสร้างความสุขวัยเกษียณ และเทคนิคการดูแลผู้สูงอายุในครอบครัว กับผู้ดำเนินรายการสองพ่อลูกนายแพทย์สุดชาย และเพ็ญสิริปัญญารชุน ในรายการ Smart Life วัยเกษียณ FM 97 Quality News Station ทุกวันเสาร์อาทิตย์ เวลา 19:30 น.
สถานีข่าวคุณภาพ Quality News Station 97 FM
วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข